สกายเลอร์ทำอะไร อย่าไปสกายเลอร์ทำอะไร
One, two, three, it's SkylerTV.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ช่อง Sky ที วี
วันนี้นะคะเราก็จะมาดู Tractor Parade ค่ะ เป็นอ่าที่เราดูรถแทรกเตอร์นะคะ แล้วรถแทรกเตอร์เนี่ยก็จะตกแต่งมีไฟ มีสีเอาแบบว่าสวยมากเลยค่ะ
สำหรับคริสต์มาสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค โอเค
ตื่นเต้นครับ
โอเค
เดี๋ยวเราจะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ได้ค่ะ ดู Tractor Parade อืม
มี รถของ pop-up ใช่ไหม
ใช่ค่ะ รถของพับพับค่ะ
โอเคสกายเลอร์สกายเลอร์ทำอะไร อย่าไป อย่าไป <laughs> ปีนหัว
อ้าว โอ้ยจะหลบหมด
สกายเลอร์โอเคไหมโอ้โห อีกแล้วเหรอ สกายเลอร์โอเคไหม
เฮ้ยพวกเรานะคะ เป่ายิ่งฉุบ แล้วใครแพ้ต้อง ลงไปตรงนู้นเลยค่ะ
โอ้
เอาละแล้วสกายเลยนะคะแพ้อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว อ่าตอนที่ Daddy อนุบาลสามนะคะ Daddy ไปที่นี่ค่ะ อันนี้เป็นอนุบาลสามของ Daddy ค่ะ
เด็กๆมีสนามเด็กเล่นด้วย รถ รถเล็กมาก
เออสกายเลอร์เริ่มตัวใหญ่แล้วนะ เอ่อ โอ้
ช่วยสกายเลอร์ช่วยสกายเลอร์สกายเลอร์ไปสไลเดอร์ โอเค
Daddy เราไปโบสถ์กันไหมคะ
เออไม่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 
โอ้ไม่ไม่ไม่ อู้น่ากลัว
น่ากลัวสกายเลอร์ทำอะไร
เออคิดว่าสกายเลอร์อาจจะเล็กเกินไปอีกนิดนึง
สกายเลอร์สกายเลอร์
เอ
<laughs> Skyler Bud
สกายเลอร์จะอืม
คุณเป็นเด็กใหญ่
คุณเป็นเด็กใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปนะคะ เพราะว่าอ่างานกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ รถแทรกเตอร์กำลังจะมาแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สกายเลอร์ตื่นเต้นหรือยัง
ตื่นเต้นครับ
โอเค เด็กๆรถมาแล้ว โอ้อันนี้เป็นรถดับเพลิงแล้วก็รถตำรวจ สวัสดีครับ Merry Christmas เด็กๆแทรกเตอร์มาแล้ว โอ้ Merry Christmas! It's the cookie เป็น Girl Scout โอ้อันนี้คือมีต้นไม้คริสต์มาส Ah, it's the Grinch! Merry Christmas! Merry Christmas! <laughs> โอ้มีวัวอยาก <laughs> โอ้อันนี้เป็นเป็นชุดซานต้า Hey. Santa! Hey!
เด็กๆชอบอะไรที่สุด
อืมหนูชอบอันที่มีวัวค่ะ
มีวัวสกายเลอร์
ใช่ ผมคิดว่าผมชอบอันที่มี Grinch
อ๋อ
โอ้ชอบ The Green ใช่ใช่
แล้วก็หมา
แล้วก็มา
ตลก <laughs>
โหเมื่อกี้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง
SkylerTV
บ๊ายบาย Merry Christmas
And a Happy New Year.